ทุกข์ไม่ต้องแสวงหาเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นพื้นยืนบนชีวิตของเราเอง ที่เราจะต้องไปปฏิบัติต่อทุกข์เนี่ยว่าเวลาทุกข์เกิดขึ้นจะทำยังไง ยังไงก็ต้องเกิดแน่นอนไม่เกิดไม่ได้แก่ต้องเกิดแน่นอนเจ็บต้องเกิดแน่นอนตายต้องเกิดแน่นอนพลัดพรากต้องเกิดแน่นอนเศร้าโศกเสียใจพินิจพิจารณาลำพันปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนแต่จะปฏิบัติต่อมันยังไง การดำเนินโดยการปฏิบัติต่อความทุกข์เหล่านั้นโดยการเรียนรู้หรือกำหนดรู้เพื่อสร้างการยอมรับบนจิตใจ ว่าทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเหตุของทุกข์ก็มีอยู่จริง แต่มีไว้เพื่อละ ทุกข์มีไว้เพื่อรู้เหตุของทุกข์มีไว้เพื่อละ การปฏิบัติโดยการกำหนดรู้เหตุนั้นย้ำๆซ้ำๆอยู่เสมอ คือเห็นตัณหาที่เกิดขึ้นบนจิตใจของตัวเราเองในแต่ละคราวได้การเห็นตัณหาที่เกิดขึ้นในแต่ละคราว จะทำให้อวิชชา ไม่เกิดร่วมไม่มาทำหน้าที่อยู่บนจิตใจในระหว่างนั้นก็เรียกว่ามีสติรับรู้ต่อตัณหาที่เกิดขึ้น เมื่อมีสติรับรู้ต่อตัณหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ก็จะเห็นตัณหานั้นดับไป การเห็นตัณหาเกิดขึ้นและตัณหาดับไปคือการทำมรรค ให้ดำเนินไปนี่แหละคือเรียกว่าการเดินบนหนทาง เส้นทางคืออริยมรรคเดินบนเห็นหนทางด้วยอริยสัจเมื่อใดก็ตามที่ทุกข์ไม่ถูกรู้เมื่อใดก็ตามที่สมุทัยไม่ได้ถูกแก้ไขคือไม่ได้ถูกละเมื่อใดก็ตามนิโรธไม่เป็นความแจ้งขึ้นมาบนจิตของผู้ปฏิบัติและเมื่อใดก็ตามมรรคไม่ได้ถูกปฏิบัติขึ้น เมื่อนั้นจะไม่สามารถ เข้าถึงธรรมอันเป็นที่สิ้นทุกข์ตาม แนวทางแห่งอริยมรรคนี้ได้เลย การ แทงตลอดอริยสัจหรือแจ้งในอริยสัจ ทำให้ อวิชชาดับเมื่ออวิชชาดับ ทุกข์ทั้งปวงก็จะทำให้ดับไปได้